สวัสดีค่ะทุกคน welcome back to Maayisme นะคะ พบกับน้องเมย์คนดีคนเดิมเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ สวยขึ้นหรือเปล่า เปล่า วันนี้นะคะพบกับฉากใหม่นะคะ ใช่ค่ะเมย์ย้ายบ้านเราก็เลยจะไม่ได้เห็นประตูอีกต่อไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราก็ยังจะมีประตูอยู่แต่ว่ามันจะซ่อนๆเนาะก็ยังจะเห็นสลิทรินของเมย์อยู่นะคะ โอเคทุกคนวันนี้คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เมย์จะมาทำ Q&A นะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้กระแสย้ายประเทศมาแรงมาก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 ทุกคนต่างก็ไม่อยากอยู่เมืองไทยแล้ว โอ้ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ไม่อยากอยู่เมืองไทยแล้ว ไม่อยากได้รัฐบาลประยุทธ์แล้วอู้ใช่หรือเปล่า ข้ามเนาะเอาเป็นว่าช่วงนี้นะคะ กระแสย้ายประเทศมัน รุนแรงมาก แล้วคราวนี้อยู่ดีคนก็ดูคลิปเมย์เยอะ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 เพิ่มขึ้นมาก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 นะคะ โดยเฉพาะคลิปนี้เนาะคลิปเนี้ย คลิปEP 1ไม่รู้โฟกัสไหมคลิป EP 1ที่บอกว่า อยากเรียนภาษาที่อเมริกาเริ่มต้นยังไงดี เดี๋ยวเมย์จะเล่าให้ฟังค่ะ แล้วเมย์ก็มีคอมเมนต์ในคลิปนี้เยอะมากเลยนะคะ เมย์ก็เลยจะมาตอบคำถามในคอมเมนต์นะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เมย์จะอ่านทุกคอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะคะทำตัวเหมือนเป็นดาราเนาะกระแตะ อย่าว่าไป คอมเมนต์แรกนะคะ สาระดีๆมีประโยชน์ เห็นด้วย ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ เพิ่งมาเจอช่องนี้ไปอยู่ไหนมาชอบ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ ต่อไปเป็นสติกเกอร์อูอีอูอี แล้วก็สอบถามค่ะ เรียนที่เวกัสดีไหมคะ เรียนที่เวกัสดีไหม คือเอาจริงคือเวกัสก็เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งนะคะ ที่ดีค่ะไม่ว่าดี เพราะว่าเป็นเมืองที่มีคนไทยเยอะเหมือนกัน แล้วก็มีร้านอาหารไทยเยอะ มันน่าจะเดินทางง่าย เนื่องจากมันเป็นเมืองใหญ่แล้วก็สะดวกเนาะลาสเวกัสนี่คือเมืองเนวาดานะคะ แต่ว่าเราก็รู้จักเวกัสดีเพราะว่าเขาประกวด Miss Universe นะคะ นั่นแหละ คือเมืองอ่ะไม่ใช่ปัญหาหรอกเวกัสอะเมว่าเราจะต้องมาดูว่าเรียนที่ไหนมากกว่า ว่าจะเป็นโรงเรียนภาษาหรือว่าเรียน college หรือว่าเรียน university มันต้องดูไปมากกว่านั้นนะเนาะ ต่อไปนะคะคำถามต่อไปคือ อยากให้พี่บรรยายทำยังไงให้ได้เรียนต่างประเทศหน่อยค่ะเมย์จะเล่าไทม์ไลน์เลยเนาะเมย์สมัครเรียน ที่โรงเรียนภาษานะคะ พูดหลายรอบมากเลยอะคือ Connect English เนาะที่ซานดิเอโกเมย์เรียนภาษาที่นี่ 6 เดือนนะคะ จริงๆ Connect ต้องสปอนเซอร์ได้แล้วนะ เรียนภาษาที่นี่ 6 เดือน แล้วเมย์ก็ transfer จากโรงเรียนภาษา ไปที่ college community college นะคะ เมย์มาเรียนที่ community college อีกประมาณ 3 ปีได้ 2 ปีกว่าๆ3 ปี ประมาณนี้นะคะ คือที่ community college เนี่ยเมย์เรียนassociate degree นะคะ ตอนนี้เมย์จบ associate แล้ว แล้วกำลังทำ OPT OPT คืออะไร OPT คือ Optional Practical Training นะคะ ก็คือการทำงานที่อเมริกาได้อย่างถูกกฎหมายหลังจากที่เรียนจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์มาพูดเรื่อง OPT ทีหลังนะคะ ตอนนี้เมย์ on the process เดี๋ยวเมย์จะ gather information ทุกอย่างเพื่อที่จะมาเล่าเรื่อง OPT เป็น EP ส่วนตัวของนางเลยเนาะ เพราะว่านางมีขั้นตอนมากมาย แล้วก็เอกสารมากมายที่ทุกคนคงจะอยากรู้กันสำหรับนักเรียนไทยที่มาเรียนต่อต่างประเทศเนาะว่าการทำ OPT มีอะไรบ้าง แล้วก็นั่นแหละขั้นตอนเมย์ก็ประมาณนี้แหละ มาเรียนยังไงก็คือสมัครเรียนจ่ายตังค์แล้วก็บินมาแล้วก็มาเรียนแล้วก็ข้ามจากโรงเรียนภาษามาโรงเรียน college นะคะ คอมเมนต์ต่อไป ขอบคุณพี่มากนะคะ คือความฝันขอบคุณพี่มากนะครับ คือความฝันของผมเลยจะไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาให้ได้กำลังฝึกภาษาอังกฤษพอดีเลยครับ เหมือนไม่ใช่จะเป็นคำถามก็คือคอมเมนต์ โอเค ก็ดีมากเลยค่ะ ฝึกภาษาเลยค่ะ เพราะถ้ามาแล้วจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากเลยเนาะ โอเค ต่อไปก็คือเก็บข้อมูล เก็บข้อมูล เยี่ยม เก็บข้อมูลไปเลยจ้า แล้วก็ต่อไปได้ข้อมูลเยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอถามได้ไหมว่าใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อ อ๋อ <laughs> เมย์ใช้iMovie ค่ะ ง่ายไหม ใช่ จริงๆ อยากใช้ Final Cut Pro เนาะ แต่ว่ายังตัดสินใจซื้อไม่ได้ มันแพงเจ็บหัวใจอยู่ ต่อไปนะคะ อยากไปค่ะ มาเร็วๆนะคะ ต่อไปนะคะ วีซ่าไปเรียนภาษาแล้วทำงานได้ไหมคะ วีซ่าเรียนภาษานี่คือวีซ่านักเรียนนะคะ วีซ่านักเรียนคือวีซ่า F1 สามารถทำงานได้ไหมคะ วีซ่า F1 นี่สามารถทำงานได้นะคะ ถ้าสมัครทำงานใน college ในที่โรงเรียนที่เราทำงาน ส่วนใหญ่เนี่ยโรงเรียนภาษาเขาจะไม่ offer ให้เราทำงานนะคะ แต่ว่าถ้าเราเรียนภาษาที่ college หรือว่าเรียนมหาลัยไปเลยอะไรเงี้ย ที่ community college หรือไม่ก็ university นักเรียนต่างชาติในวีซ่า F1 สามารถทำงานได้นะคะ again ถ้าอยู่ที่โรงเรียนภาษาก็คือไม่ได้ ข้างนอกโรงเรียนก็คือไม่ได้ แต่ว่าถ้าทำในโรงเรียนสามารถทำได้ค่ะทำได้กี่ชั่วโมงคะสำหรับวีซ่า F1 นะคะ สามารถทำงานได้ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ full time เนาะถือว่าเป็น part time เพราะว่า full time ที่นี่คือต้องทำ 40 ชั่วโมงขึ้นไป นับเป็นงาน full time ถ้าต่ำกว่า 40 ชั่วโมงก็คือ part time นะคะ เราเป็นนักเรียนก็ทำได้เต็มที่ 20 ชั่วโมงต่อ week เรียนวันละกี่ชั่วโมงคะ อันนี้ยาวมากเลยเนาะ เรียนวันละกี่ชั่วโมงนะคะ เมย์จะเริ่มต้นจากการที่ตั้งแต่สมัยเรียนภาษาเนาะ เรียนภาษาเรียนวันละกี่ชั่วโมง ตอนที่เรียนภาษานะคะ จะเรียนสัปดาห์ละ 4 วัน ก็คือวันจันทร์ถึงวันพฤหัส แล้วก็เรียนตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย2ครึ่งก็คือ 10 11 12 13 14 ประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งค่ะ แต่ว่ามันจะเบรกระหว่างคาบเนี่ยประมาณ 15 นาที แล้วก็เบรกพักเที่ยง 1 ชั่วโมงเนาะ ก็คือเรียนจริงก็ประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าไปโรงเรียนตั้งแต่ 9 โมงถึงบ่าย2ครึ่งค่ะ แล้วก็ข้ามมาที่ college นะคะ college ก็เหมือนเรียนมหาลัยที่บ้านเราเนาะ สามารถลงวิชาเรียนเองได้ แล้วแต่เราจัดการเวลาของเราได้ เราเป็นวีซ่านักเรียน ดังนั้นเราจะต้องเรียน full time full time ก็คือ 12 หน่วยกิตขึ้นไป 12 หน่วยกิตขึ้นไปนะคะ ก็คืออย่างเทอมแรกที่เมย์เรียนเนาะเมย์เรียน 5 วันต่อสัปดาห์เลยนะคะ แต่ว่าวันละ 2-3 ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปวันละ 3 ชั่วโมง บางวันก็ 4 ชั่วโมง บางวันก็ชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมง ก็คือเมย์จัดตารางเรียนให้มันแบบ spread out หน่อยทำแบบเรียนหลาย ๆ วัน แล้วพอมาเทอม2เมย์เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้เมย์ก็เลยเรียนแค่ 2 วันต่อสัปดาห์นะคะ เมย์เริ่มเรียนตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มเลยทุกคน ก็คือมันก็จะมีวิชาดึกวิชาเช้าวิชากลางวัน ถ้ายัดใส่ได้เวลามันไม่ชนกันก็ยัดเลยอะ เมย์ก็เลยเรียนแค่ 2 วันนะคะ 10 โมงถึง 11โมงครึ่ง แล้วก็วิชาต่อไปก็คือ 11โมง45 เรียนถึงบ่ายโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชั่วโมงต่อไปก็คือพัก 15 นาที แล้วก็ไปวิชาต่อไปเลย แล้วก็ วิชาต่อไปเลย ยาวๆ เรียนไปถึง 5 ทุ่มจ้า happy ปะ happy ต่อไปนะคะ อยากไปเรียนแต่ไม่มีตังค์คือจบทุกอย่างคือใช้เงิน เศร้ามากเลยอะ ดู ก็คือ ก็จริง แต่ว่าคือเราก็หาทุนได้นะทุกคน แต่ว่าส่วนใหญ่ทุนมันก็ต้องใช้เงินอยู่ดี เพราะว่ามันไม่มีทุนไหนที่ออกให้เรา 100% เลยอะ อย่างบางทีเขาอาจจะจ่ายค่าเทอมให้เราหมดเลย แต่ว่าเราก็ต้องมาจ่ายค่ากินค่าอยู่อยู่ดี บางทีเขาอาจจะจ่ายค่าที่พักกับค่าเทอม แต่เราก็ต้องมาจ่ายค่ากินอยู่ดี คือทุกอย่างก็ต้องใช้เงินทั้งนั้น ก็จริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเราหรือเงินคนอื่นเนาะ เรื่องมันเศร้า เอาไงดีเรา ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีกำลังสนใจไปเรียนที่ซานดิเอโก คือเมืองที่เมย์อยู่เองค่ะซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียเป็นเมืองที่แบบ the best city, the finest city in US I would say กำลังจะไปเรียนที่ซานดิเอโกระหว่างทำเอกสารติดต่อโรงเรียนเองหรือผ่านเอเจนซี่อันไหนแพงกว่ากันคะเอเจนซี่แพงกว่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าสมมติว่าเราสมัครเรียนโรงเรียนเดียวกันนี้เนาะค่าเทอมเท่านี้ใช่ไหมล่ะถ้าเราทำเองเราก็จ่ายค่าเทอมเท่านี้จบ แต่ว่าถ้าผ่านเอเจนซี่เราก็จ่ายค่าเทอมอยู่แล้ว แล้วก็ค่าเอเจนซี่อีกนิดหน่อย ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง แต่เอาจริงๆแล้วอะแล้วแต่เราสะดวกจริงนะ คือเอเจนซี่เนี่ยก็ดีนะเมว่า เพราะว่ามันง่ายดี เราก็แค่ส่งเรื่องมาให้เขาแล้วเขาทำจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเรียบร้อยเลยอะ แล้วเราก็ทำแค่แพ็คกระเป๋าแล้วก็ไปเรียนทำเองเนี่ยเราไม่ต้องมายุ่งยากเอกสารมากมาย รอ process ส่งกลับไปกลับมาตีกลับตีกลับตีกลับนั่นนู่นนี่ ก็แล้วแต่ว่าสะดวกแบบไหนนะคะ เมว่านะถ้าเกิดว่าเรามีเวลาทำเองดีกว่าประหยัดตังค์แต่ว่าถ้าไม่มีเวลาแล้วก็ไม่ชอบความยุ่งยากให้เอเจนซี่ทำให้ดีกว่า จ่ายเงินเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย เพื่อได้ความสะดวกสบายและก็เรียบง่ายนะคะ เนาะ ต่อไป เรียนภาษาแล้วทำงานได้ไหม เมย์ตอบไปแล้วเนาะกับอีกคอมเมนต์หนึ่งทำในมหาลัยได้ แต่ว่าถ้าทำข้างนอกไม่ได้นะคะ เรียนภาษาเริ่มสอนตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ อันนี้แล้วแต่โรงเรียนภาษานะคะ แต่จริงๆเมย์ว่าเขาสอนกันตั้งแต่อายุเด็กๆเลยก็เหมือนโรงเรียนภาษาที่ไทยนั่นแหละค่ะ แต่ว่าที่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีเด็กๆมาเรียนหรอกเนาะ เพราะว่าที่โรงเรียนภาษาเลยเนี่ยมันจะมีแต่นักเรียนต่างชาติใช่ไหมล่ะ การที่นักเรียนต่างชาติจะมา บินมาเรียนต่างประเทศแล้วก็อยู่ด้วยตัวเองเนี่ยเขาต้องอายุประมาณหนึ่งแล้วอะเมย์ว่าอย่างต่ำๆก็15ปีเนาะที่จะบินมาแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองเริ่มอยู่ด้วยตัวเองได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็อย่างน้อยก็ต้องเดินทางเองได้กินข้าวเองได้อะไรเงี้ยถ้าไม่ได้เรียนต่อมหาลัยแล้วไปเรียนภาษาที่อเมริกาได้ใช่ไหมคะได้ค่ะ คือเรียนภาษาเนี่ยไม่ต้องเรียนจบไม่ต้องเป็นคนที่มีดีกรีหรืออะไรเลยนะคะแค่สมัครเรียนมาเป็นใครก็ได้เลยอะที่โรงเรียนภาษาที่เมย์เรียนเนี่ยก็มีคนที่เขาอายุเยอะแล้วมาเรียนด้วยนะเหมือนแบบบางคนก็เป็นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาอะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะเป็น grandpa หรือว่าเป็น grandma คุณก็มาเรียนได้หรือว่าไม่ได้ไปโรงเรียนก็มาเรียนได้มันไม่เกี่ยวเลยแค่เรียนภาษา ไม่ได้ใช้วุฒิไม่ได้ใช้ดีกรีอะไรนะคะ ไปค่ะสวัสดีจ้ากำลังอยากสอบถามว่าถ้าอยากไปเรียนภาษาเราสามารถเลือกลงคอร์สสักที่แล้วอยู่บ้านแฟนได้ไหมคะ ได้ค่ะถ้ามีแฟนก็อยู่บ้านแฟนได้ค่ะถ้ามีญาติก็อยู่บ้านญาติได้ค่ะถ้ามีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาหรือว่าใครก็ตามเพื่อน ก็อยู่บ้านเขาได้ค่ะถ้าเขาให้อยู่เนาะตอนนี้ขอวีซ่า K1 อยู่ค่ะ K1 เนี่ยถ้าเมย์จำไม่ผิดคือวีซ่าคู่หมั้นเนาะ แต่คิดถึงแฟนมาก อยากจะไปอยู่กับแฟนสัก3เดือนแต่เราไม่กล้าทำ B1 หรือ B2 กลัวไม่ได้เพราะเห็นคนถูกปฏิเสธกันเยอะ B1 B2 ก็คือวีซ่าท่องเที่ยวนะคะใช่ช่วงนี้คนถูกปฏิเสธกันเยอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าโควิดไง ใช่ไหมล่ะเขาก็ยังไม่รับใครเข้าประเทศ มันก็เลยถูกปฏิเสธเยอะเป็นเรื่องธรรมดานะคะแต่ว่ารอนะคะอีกประมาณ3เดือนอเมริกาจะเปิดประเทศนะคะก็คือทุกอย่างจะเปิดหมดเนื่องจากว่าทุกคนได้โควิดวัคซีนกันหมดแล้วนะคะอย่างเมย์ก็ได้แล้วเนาะเมย์ฉีดของโมเดอร์นาปวดไหล่มากที่นี่เนาะเขาฉีดวัคซีนของโมเดอร์นากับไฟเซอร์ มีแค่2อันตอนแรกมีจอร์นสันกับจอร์นสันด้วยแต่ว่าจอร์นสันออกมาว่าข่าวไม่ดีเขาก็เลยถอดออกไปเลยก็เลยเหลือแค่โมเดอร์นากับไฟเซอร์นะคะคนนี้เขาก็ตอบว่าหรือเราควรทำ B2 มากกว่าเพราะเหมาะกว่าไปวีซ่านักเรียนตอนนี้อายุ21ปีรบกวนแนะนำหน่อยค่ะโอกาสได้มากหรือได้น้อยขอบคุณมากค่ะ เมว่านะ วีซ่านักเรียนก็ง่ายดีผ่านเมย์รู้สึกว่าวีซ่านักเรียนอะผ่านง่ายกว่าวีซ่าท่องเที่ยวเนาะแต่จริงๆเรามีแฟนอะเมย์คิดว่าน่าจะทำวีซ่าท่องเที่ยวดีกว่าค่ะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าเรียนก็มาเที่ยว จบแต่ว่ารออีกนิดนึงตอนนี้ประเทศเขาอะฉีดวัคซีนหมดแล้วแต่ว่าคนไทยอย่างเงี้ยยังไม่ฉีดวัคซีนเขาก็เลยยังไม่ได้อยากจะรับใครเข้ามาเนาะเมย์คิดว่านะแต่จริงๆแล้ว เอาจริงความรู้สึกเมย์รู้สึกว่าวีซ่าแล้วแต่ดวงจริง ตอบคำถามอะไรก็ไม่รู้ก็ผ่านอะไรก็มีบางคนก็แบบโหอย่างเพื่อนเมย์ statement แบบมหาศาลอะ ก็ยังไม่ผ่านมันก็เลย ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน ไม่รู้ใจเขา ใจเขาใจเรา ต่อไปก็คือ ก่อนจะไปเรียนพี่ได้ภาษาอยู่แล้วไหมคะ ใช่ค่ะ ก่อนจะมาเรียนพี่ได้ภาษานิดนึง ก็คือถามได้ตอบได้อ่านออกเขียนได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะให้มาเล่นมุกหรือว่าคุยอะไรโบ๊ะบะโบ๊ะบะเหมือนคนอเมริกัน ก็ไม่อย่างนั้นนะ accent อะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะ ก็เป็นไทย accent นะ เรื่องอย่างนี้มันเรียนกันได้อะพูดคุยได้แล้วก็ถามว่าอยู่กินข้าวหรือยังอยู่จะไปไหนเนอะนี่สื่อสารได้พาตัวเองไปที่นู่นมานี่ได้ สามารถซื้อของได้กินข้าวได้ อ่านหนังสือออก แต่ก็ไม่ได้จะแบบว่า โอ้โห พูดได้เหมือนคนที่นี่ไปเลยก็ไม่เนาะแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าเรียนมานานมากแล้วที่ไม่ดีขึ้นก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ อ่ะ ต่อไป ขอบคุณมากค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปนะคะ ต่อไปนะคะ คุณดาบาทีวีถามว่าฝรั่งชอบแกล้งคนไทยไหมครับ เขาก็คงจะไม่ได้ชอบอะเนาะ แต่ว่าถามว่ามีไหมก็มี มีบูลลี่ไหม มี ที่โรงเรียนมีบูลลี่ไหม เมย์ก็ไม่รู้อะตอนนี้เมย์อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียเนาะ ซึ่งแคลิฟอร์เนียเป็นรัฐที่เปิดกว้างมาก มีคนเอเชียเยอะมาก มีคนต่างชาติเยอะมากนะนู่นนี่ มันไม่เหมือนรัฐเล็ก ๆ ที่เขามีแต่คนที่ไม่เคยเจอคนต่างชาติอะที่เนี่ยมันเปิดกว้างมาก เขาก็เลยไม่ได้มีการบูลลี่ หรือว่ามีการแกล้งกัน ส่วนใหญ่จะแกล้งกันเพราะว่าเพื่อนกันมากกว่า แต่ถามว่ามีไหมมีนะ เคยเจอตอนที่ไปอยู่มอนทานา รัฐเล็กๆ เมืองเล็ก ๆ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็โอเค go through หมดทุกคอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะ แปลกมากเลยนะทุกคนที่ตั้งแต่กระแสย้ายประเทศมาเนี่ย คลิปนี้มีคนดูเยอะมาก 6,000 กว่าคนเนี่ย งงปะ 6,000 กว่ารอบ คือเปิดทิ้งไว้แล้วก็หน้าตาในคลิปนี้ก็คือกระเดอะกระดามากทำเหมือนแบบ เออ นั่นแหละ whatsoever แต่มีคนกด unlike คลิปเมย์5คนเขาเป็นคนยังไงเนี่ยฮะ ก็ไม่เป็นไร โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ หรือถ้าไม่เป็นประโยชน์อะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Thank you so much for watching.